สวัสดีครับ ก็พอดีฝนตกนะครับผม ก็ไปจับ อึ่งมานะครับผม ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเมนูจะทำอะไรกินดีนะครับ เมนูที่ผมชอบนะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นอึ่งแบบนี้นะครับ ก็ จะนำมาย่างนะครับผม และทีนี้ก็จะทำเอามะม่วงดิบมานะครับทำเป็นยำมะม่วงนะครับผม กับอีกอย่างหนึ่งก็คือย่างพอเป็นน้ำตกก็เอามา สับให้ละเอียดนะครับผม ผัดกะเพรานะครับ ท่านผู้ชมนี่ชอบเมนูอะไรนะครับ ยังไงก็ฝาก แนะนำหน่อยนะครับผม ว่าจะทำอะไรกินถึงจะอร่อยนะครับผม เนี่ยเป็นเมนูนะครับ เมนูอึ่งนะครับผม1 ปีมี1 ครั้งนะครับ จากธรรมชาติเลยนะครับ ประมาณนี้เลย บางคนก็ต้มนะครับผม แต่ว่าอยากทำนั่นแต่ก็ทำไม่เป็นนะครับ ไม่ค่อยชำนาญทำไอ้ อึ่งที่เขาว่าอึ่งผูกคอตายอึ่งทรงเครื่อง นี่ถ้าทำเป็นว่าจะทำไว้อยู่นะครับ ถ้าใครมีเมนูดีๆนะครับ ฝากแนะนำหน่อยนะครับผม นำอึ่งไปทำเป็นเมนูเด็ดๆนะครับผม ฝากแนะนำมาหน่อยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องรายการด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ